สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินภานกแก้ว รหัสนิสิต หกเจ็ดสองศูนย์หกศูนย์สองหกเก้าหนึ่ง สาขาคณิตศาสตร์ศึกษา วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำห้องคอมพิวเตอร์ ที่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ ชั้น หนึ่ง ห้อง หนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ห้องคอมของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ จะตั้งอยู่บริเวณอาคาร EDS สาม ชั้น หนึ่ง ค่ะ เริ่มแรกนะคะ นิสิตทุกคนที่เข้ามาใช้ ควรเปิดไฟก่อนใช้งานทุกครั้ง และรีโมทแอร์มีอยู่ด้วยกัน หนึ่ง ตัว สามารถใช้เปิดแอร์ได้ทั้ง สี่ ตัวเลย เวลามาใช้งานในห้องนี้เนี่ย ควรเช็คสิ่งของที่มีค่าก่อนออกจากห้อง หรือถ้าพบเจอสิ่งของในห้องที่ไม่ใช่ของตนเอง สามารถนำไปวางไว้หน้าห้องได้เลย แล้วก็อย่าลืม log out username ที่เราล็อกอินไว้ คนที่ออกจากห้องคนสุดท้ายจะต้องปิดไฟปิดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนที่สำคัญของห้องนะคะ ก็คือตรงด้านหน้าจะเป็นโซน control ต่างๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ด มันก็เหมือนจอ touch screen ธรรมดาค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีตัวที่เป็นปุ่ม power แล้วก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราก็จะไปดูปุ่ม control ต่างๆ มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ปุ่มค่ะ อันนี้อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง อันที่ สาม แล้วก็อันที่ สี่ ค่ะ ปุ่มแรกนะคะ หรือว่าปุ่มที่ หนึ่ง นั่นเอง ปุ่มแรกก็คือเครื่องคอมค่ะ มันจะเป็นตัวจอ touch screen นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ก็สามารถใช้ present งานหน้าห้องได้ค่ะ หรือถ้าไม่ถนัดที่จะใช้ touch screen นะคะ ก็สามารถใช้เป็นตัวคีย์บอร์ดได้ค่ะ เมาส์ก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องคอมเครื่องนี้ค่ะ แต่เราต้องมาเปิดเครื่องด้านหลังให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ค่ะ ส่วนเบอร์สองนะคะ ก็จะเป็น Visualizer สามารถนำสื่อต่างๆ มาแชร์ได้ เป็นการโชว์แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ในส่วนต่อมาเป็นส่วนของเบอร์สามก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ถ้ามี iPad หรือโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเปิดตัวเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะใช้งาน มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวก็คือตัวเครื่องเสียงและระบบโปรเจคเตอร์นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรีโมทโปรเจคเตอร์สามารถกดเปิดได้เลยค่ะ ฉะนั้นทุกอย่างนะคะก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยค่ะ และก็สามารถแชร์หรือแสดงหน้าจอได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กค่ะ เวลาใช้งานเสร็จนะคะ ก็อย่าลืม shutdown ให้เรียบร้อยค่ะ